สวัสดีครับผม อัดไกด์ไว้ให้นักร้องนะครับ เจ้าของผลงานเพลง โมราคูณสองนะครับ จากที่แกมาร้องเมื่อวาน คีย์ F มันสูงไปนะครับ ขนาดผมยังไปไม่ได้เลย <laughs> ก็เลยลองมาปรับคีย์ใหม่ดูนะ เป็นคีย์ E ผมไม่มีเบอร์ติดต่อแกนะครับ เผื่อแกดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ลองร้องตามคีย์นี้ดูหรือเล่นตามนะ เป็นคีย์ E นะครับ E G sharp G sharp minor แล้วก็ C sharp ไม่ใช่ดิ D sharp minor ลองฟังดูนะครับ ผมไม่ถนัดแนวนี้นะครับ แค่เบิ่งตายามน้องหันมาแล้วอายใจสั่น บ่มีของขวัญยามอายได้ฟังคำเว้าจากเขา คำที่ได้ยิน หมู่นินทาอยู่ในวงเรา ว่าเห็นผู้สาว ของอายซ้อนท้ายไผ มา ปล่อยให้ไทบ้านนินทา ต้นสำสาสาบานเฮ็ดหยัง บ่อยากฟัง คนหลายใจคือจังอีลา มันมีวันทองน้องมันคนสองใจ คำนี้ที่อายอยากว่า ถ้าเจ้าเป็นโมรา ถ้าเจ้า โมราก็แม่นหลาย คูณสองเข้าไป คนหลายใจ จังคือคัก โทษฐานที่อายอกหัก จนสิตาย แต่บ่อยากดึงให้น้องลงมาต่ำเกลือขี้ต้มอยู่น้ำควาย ไปสาน้องลาบ่ต้องอาย โมราคูณสอง มีผิดพลาดบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายดูคลิปนี้ก็เล่นตาม เดี๋ยวผมเล่นให้อีกรอบนึงนะครับ อันนี้อาจจะไม่ผิด นี่วิดีโอนี้ไม่ตัดนะครับ เอายาวเลย แค่เบิ่งตายามน้องหันมาจนอายใจสั่น บ่มีของขวัญยามอายได้ฟังคำเว้าจากเขา คำที่ได้ยิน หมู่นินทาอยู่ในวงเรา ว่าเห็นผู้สา ว ของอ้ายซ้อนท้ายไผ มา ปล่อยให้ไทบ้านนินทา ต้นสำสาสาบานเฮ็ดหยัง บ่อยากฟัง คนหลายใจคือจังอีลา เจอมันวันทองน้องมันคนสองใจ คำนี้ที่อ้ายอยากว่า ว่าเจ้าเป็น โมราต้องแม่นหลายคูณสองเข้าไป คนหลายใจ จังคือคัก โทษฐานที่อ้ายอกหัก จนสิตาย ก็บ่อยากดึงให้น้องลงมาต่ำก็ขี้ตมอยู่น้ำควายไปสาน้องลาบ่ต้องอาย โมราคูณสอง วันนี้นะครับผมอันนี้ อาจารย์ตั้มวังดูนะครับได้มอบให้ได้ขายให้กับ ต่ายเมืองครนะครับแล้วก็ให้ผมเป็นผู้เรียบเรียงนะครับก็ลองฟังดูนะพอดีผมไม่มีเบอร์ติดต่อนะครับ ก็ดูแกคงดูคลิปผมตลอดนะถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ ลองซ้อมตามนี้ดูนะครับมีคีย์ E นะครับ F sharp หรือ G flat นั่นเองนะครับ F sharp มา G sharp minor แล้วก็มา D sharp minor เล่นใน pattern ของคอกีตาร์นี่แหละไม่ต้องทดสายลองดูนะครับลองดูถ้าได้แล้วยังไงก็ให้ติดต่อกลับเข้ามาหาผมด่วนนะครับเข้ามา เทียบคีย์นะจะได้ขึ้นเพลงให้เลยนะครับตอนนี้เสร็จงานเพลงของอาจารย์ซ่าแล้วนะครับรอหานักร้องวงแบรนด์นะครับหานักร้อง ไม่แบรนด์ก็เป็นศิลปินเดี่ยวก็ได้นะครับถ้าชื่นชอบเพลงแนว ป๊อปร็อก 90 ก็ทักทายเข้ามาออดิชั่นดูนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ